ผมได้เสนอ ทางเดินของประเทศไทยนะครับ เป็นทางเดิน ที่ประเทศไทยมีลิขิต ต้องเดินนะฮะ มีลิขิตที่ต้องเดินไป เป็นลิขิตที่เดินมากันตั้งแต่ปลายยุคกรุงศรีอยุธยานะครับ เป็นของพระพุทธโฆษาจารย์ลำไย ประเทศมีลิขิตที่ต้องเดินไปตามลิขิต ซึ่งก็ตรงมาตลอดนะฮะ ไม่มีกรุงศรีอยุธยาต่อไป ก็มีผู้มากู้ สร้างราชธานี ใหม่ขึ้นมาอีกนะฮะ ซึ่งรักษา อาการของราชธานีจากกรุงศรีอยุธยาต่อไปอีกก็เป็นกรุงธนบุรีนั่นเอง นะครับ แล้วก็จะมีกษัตริย์จากกรุงธนหมดกรุงธนก็จะมีกษัตริย์ต่อไปอีก10รัชกาลนะแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะ แล้วก็แต่ละสมัยของแต่ละยุคของกษัตริย์ก็ตรงตามนั้นตามชื่อ ร.1มืดมนอนธการนะครับเพราะว่าตั้งเมืองใหม่ยังไม่รู้จะไปทางไหนก็เลยชื่อยุค มืดมนอนธการแล้วก็มายุค ที่สองนะ เขาเรียกว่ายุคพานยักษ์ นะฮะ แล้วมายุคที่สามก็รักมิตร ยุคร.4ก็สนิทธรรม ยุคร.5ก็จำแขนขาด ซึ่งเราก็ทราบ ทำไมจึง ประเทศต้องแขนขาดก็เราต้องเสียดินแดนไป ถูกไล่ล่านะครับ เมืองขึ้น มายุคร.6 ร.6ก็เป็นยุค ราชโจร นะเพราะเกิดสงครามโลก ก็จำเป็นจะต้อง ขูดรีดภาษีกันเหมือนโจรขูดรีดภาษี มายุคร.7ก็ จนทนทุกข์จำเป็นต้องนั่งทนทุกข์กับ เหตุการณ์บ้านเมืองต่างๆในสุดก็สละราช แล้วก็มายุคร.8ยุคทมิฬ ก็คงทราบแล้วนะว่า ทมิฬอย่างไร แล้วก็มายุคร.9ยุคถิ่นกาขาว จบถิ่นกาขาวไปแล้วก็มายุค สกาวิไลเป็นยุคที่ ต้องติดตั้งของใหม่หมดเลย นะครับ ก็ดูยุคถิ่นกาขาวแล้วกัน ก็ตรงตามมาตลอดซึ่งเราก็ได้อยู่นะฮะ ผมก็ยกตัวอย่างให้เห็นเลยที่เราได้อยู่มาเนี่ย ถิ่นกาขาวกาที่แทนความ ระยำตำบอลนะฮะ คือคนระยำตำบอลอ่ะกาเนี่ยกาก็รู้แล้วนิสัยมันระยำตำบอลยังไง นะ ก็แทนคนระยำตำบอลทำไม่ดีต่อประเทศ ทรยศประเทศเบียดเบียนหรือเอาเปรียบประชาชนอะไรก็แต่ ไอเนี้ยจะเจริญงอกงามมองเป็นถูกมองเป็นกาขาว ก็เหมือนเป็นผู้บริสุทธิ์ ทั้งที่ทำผิดแต่ว่าถูกมองเป็นผู้บริสุทธิ์ และยังเป็นถิ่นของเขาอีก ถิ่นก็คือเป็นผู้มีอำนาจนั่นเองเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่าในยุคร.9เนี่ย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคนไม่ดีแต่กลับได้ดีถูกมองเป็นผู้บริสุทธิ์แถมเป็นถิ่นของเขาอีก ก็คือมีอำนาจควบคุมหมด เราได้เห็นแล้ว แล้วมันจบไปแล้วคราวนี้ก็มายุคสกาวิไลต้องติดตั้งของใหม่ ใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไลของใหม่นี่ใหม่หมดเลย ใหม่ที่เราต้องเรียนรู้กันใหม่อะเรียนรู้ว่ามันใหม่อย่างไร ไอ้ใหม่อันนี้แหละครับมันจะทำให้เป็นการวางรากฐานใหม่ไงวางรากฐานใหม่ส่งหนุนไปยัง ยุค11นะซึ่งยุค11นั้นเป็นยุคที่เป็นไทยมหารัฐคือเป็นรัฐใหญ่ อาจจะต้องมีการรวมนะ พม่าลาวนะเขมร รวม4ชาติไทยเป็น4ชาติ รวมกันเป็นรัฐพุทธเพราะเราเป็นประเทศพุทธทั้ง4ประเทศก็สมควรรวมกันนะ อย่างนี้นะฮะ อันเนี้ยแล้วก็ส่งไปอีกยังยุค12ยุค12ร12นั่นก็คือยุคจักรพรรดิราช ก็คือโหเรามีชาติสมาชิกอยู่ทั่วโลกแล้วเราเป็น มหาอำนาจนะจักรพรรดิราชเนี่ยเป็นมหาอำนาจแล้ว นะครับ อันเนี้ย ที่นี่ทำตามลิขิตของประเทศแบบนี้ นะบัดนี้มาถึงยุคร10ต้องติดตั้งของใหม่หมดเลย ใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวสุขสกาวิไลดังนั้นงานผมจึงเป็นงานมาประกาศเปิดตัว ในวันวิสาขบูชาซึ่งเป็นวันประสูติที่นี่ก็เหมือนประสูติอะ คือเรามันใช้ในการปกครองก็จะเกิดมาตรฐานใหม่ เกิดมาตรฐานใหม่ขึ้นมานะมาตรฐานนี้ ดีกว่าของ ยุโรปแล้วก็ของอเมริกานะของเราเราจะมีของเราเอง นะเป็นมาตรฐานใหม่ ก็คือมาตรฐาน ที่มี4แพลตฟอร์ม เรียกว่า4อภิลักษ์ไทยไอ้4อภิลักษ์ไทยในมาตรฐานสูงกว่ายุโรปอเมริกา สูงกว่าประเทศใดๆแล้วเราเป็นต้นแบบ เพื่อจะ เสียเนี่ยจะเป็นรากฐานให้เรา ไปเป็นชาติมหาอำนาจ นะเพราะเราจะต้องเป็นชาติมหาอำนาจ เป็นมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์นะฮะไม่ใช่มหาอำนาจแบบฮาร์ดพาวเวอร์อย่างอเมริกากับนาโต้ อันนั้นเป็นนะครับเป็นมหาอำนาจเบอร์หนึ่ง ตอนนี้มีเบอร์สองขึ้นมาก็คือ จีนกับรัสเซียนะ เป็นมหาอำนาจเบอร์สอง นะครับแต่เขาเป็นฮาร์ดพาวเวอร์ทั้งคู่เลยทั้งเบอร์หนึ่งและเบอร์สอง ส่วนเบอร์สามนั่นนะโลกต้องมีมหาอำนาจสามดุลนะเพื่อถือดุลอำนาจของโลกสามดุลนะเพราะฉะนั้นดุลที่หนึ่งดุลที่สองมีแล้วเกิดขึ้นแล้ว คราวนี้ดุลที่สามอ่ะยังไม่เกิดยังไม่มี แต่ดุลที่สามนั่นคือประเทศไทยฮะ ที่นี่มองเห็นแล้ว ที่นี่มีวิสัยทัศน์มองไปไกลมองเห็นแล้วนั่นคือประเทศไทย จะต้องไปถือดุลที่สามของโลก แต่การที่ไปถือดุลที่สามโลกได้ก็จะต้อง ทำประเทศไทยเนี่ยให้เป็นประเทศใหม่ ตรงตามชื่อยุคร10เพราะยุคสกาวิไลต้องติดตั้งของใหม่หมดเพื่อวางรากฐานเป็นชาติมหาอำนาจ ดังนั้นงานผมเป็นงานทำตามลิขิตของประเทศ ที่มีลิขิตอยู่แล้วตั้งแต่พระ ปลายยุคศรีอยุธยาได้ให้ลิขิตไว้ ส่วนประเทศไทยตอนนี้เดินไปตามลิขิตอะไรเดินไปตามลิขิตของรัฐธรรมนูญฮะ ฉบับที่20 เรา จะต้องเลิกเดินไปตามรัฐธรรมนูญแล้ว เราจะมาเดินในลิขิต ของพระอริยสงฆ์ นะซึ่งเมื่อถึง เวลาก็ต้องเกิดต้องเดินต้องสานต่อ แล้วเราก็จะยุติ ซึ่งผมจะเปรียบเทียบเหมือนกับ เราขึ้นขบวนรถไฟอ่ะ เราจะไปทางเหนือใช่ไหมฮะ ทางเหนือนี่ กับทางใต้มันคนละทิศกัน เราจะไปทางเหนือแต่ว่าช่วงนั่งรออยู่เนี่ยเรารอให้ขบวนมันจัดให้เรียบร้อย รอให้ขบวนจัดให้เรียบร้อยขบวนเขาก็รออยู่ เหมือนรอเจ็ดนั่งรออยู่ เสร็จแล้วคณะราษฎรรีบทะเลทะล่ามาจากไหนไม่รู้ เห็นรอเจ็ดนั่งรอนี่ก็เลยคิดว่าขบวนเนี้ย ก็เลยพาคนขึ้นขบวนนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็บอกรอเจ็ด ผมนำขบวนเองอ่ะแล้วก็เชิญรอเจ็ดมา ให้มาชู เฉยๆแต่ตัวเขานำเอง รอเจ็ดก็บอกว่าอ้าว ฉันก็จะสร้างประชาธิปไตยเหมือนกันและนี่ก็จะสร้างเหมือนกัน จริงๆแล้วจริงๆต้องต่อสู้ แต่ที่รอเจ็ดไม่ต้องการให้ต่อสู้ไง ต่อสู้มันเสียชีวิต มันก็จะเข้าประวัติตามประวัติศาสตร์ เพราะฉะนั้นการที่จะเป็นชาติประชาธิปไตย พระมหากษัตริย์ประเทศไทยทำให้เองกำลังทำวางรากฐานมาตั้งแต่ร5ร6ร7สานกันต่อมาถึงร7แล้วจะสมบูรณ์แล้วกำลังจะประกาศอยู่ไม่กี่เดือนเนี่ย คณะราษฎรก็มาชิงตัดหน้าก่อนก็เห็นว่าเหมือนกันอ้าวไหนลองดูสิ พอเข้าไปตรวจดูก็6ข้อที่คณะราษฎรยื่นมา ถูก2ข้อ4ข้อไม่ถูกร7ก็แนะนำให้ไปแก้ไข บอกไว้2ปีก็ไม่ยอมแก้ก็แสดงชัดเจนว่าไม่แก้ ดื้อร7ก็บอกว่ามันผิดหลักนะต่อไปประเทศมันจะยุ่งยากวุ่นวาย มันจะทำเรื่องไร้สาระให้เป็นสาระแห่งชาติ ไอ้ที่ถูกหลักก็ไม่ได้ถูกนำมาใช้แทนที่มันจะ ทำถูกหลักมันไม่มีปัญหามันก็จะเป็นประเทศไทยประชาธิปไตยแท้จริง แต่นี่ไปทำผิดหลักแล้วไปเขียนขยายสิ่งที่ผิดไปอีกมันก็เลย พากันติดวนอยู่ในกับดักของตัวเองอย่างที่เราเป็นอยู่มาถึง90ปี ก็ยังเดินวนอยู่ในวงจรเก่าของตัวเองกับดักที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเอง เนี่ย บัดเนี้ยทุกวันนี้เราก็ยังอยู่ภายใต้ รัฐธรรมนูญเราเดินไปตามลิขิตของรัฐธรรมนูญซึ่งพาเราเดินวนติดอยู่ในเขาวงกตของตัวเองที่สร้างขึ้นมา และทำให้เราอยู่ในวงจรอุบาท มาตลอดยาวนาน90ปี ยังติดอยู่ครับยังออกไม่ได้ถึงเลือกตั้งไปแล้ว ท่านก็เห็นภาพแล้วว่า มันก็ยัง มันไม่ใช่คำตอบ ไม่ใช่คำตอบมันแก้ปัญหาไม่ตรงจุด ไม่ใช่เลย เพราะฉะนั้นผมจะพาทั้งประเทศเนี่ยออกจากเส้นทางเดิม เส้นทางเดิมก็คือเส้นทางของรัฐธรรมนูญออกจากเส้นทางรัฐธรรมนูญลิขิต มาอยู่เส้นทาง พระอริยสงฆ์เจ้าเขาลิขิตตั้งแต่ปลายยุคกรุงศรีอยุธยาแล้ว ว่าไม่มีกรุงศรีอยุธยาแล้วจะมีราชการเมืองใหม่และมีราชการไปที่10ราชการบัดนี้มาถึงรัชกาลที่10แล้ว แล้ว9 1ถึง9ตรงมาตลอดเพราะนั้น10ก็ต้องตรงเพราะนั้น บัดนี้ถึงเวลาที่จะต้อง ประชาชนทั้งหมดต้องมาเดินใน ลิขิต ต้องมาเดินในลิขิต พาประเทศเดินไปแล้วตัวท่านก็เดินใหม่ด้วยเดินในเส้นทางของ พระอริยสงฆ์เจ้าลิขิตไว้ทีนี้ พระอริยสงฆ์เจ้าลิขิตไว้แล้วแล้วจะทำยังไง จะเห็นตัวตนเห็นเส้นทางที่เขาลิขิตไว้ มันอยู่ตรงไหนไอ้ตรงเนี้ย ผมก็ได้ถอดรหัสออกมาแล้วก็สร้างเส้นทางไว้ให้เรียบร้อยแล้วเรียกว่า4พิหลักนี่แหละครับ4พิหลักนี่แหละครับเป็นมาตรฐานสูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกา เราจะประกาศใช้ในยุค AI เป็นยุคที่ประชาชนคนไทยจะยืดอกได้เลยนี่ประเทศฉันมีระบบการปกครองมีตั้ง4มาตรฐาน แล้วประกาศต่อเวทีโลกเลย ยืดอกได้เลยว่านี่คือมาตรฐานใหม่ของเรา ที่เป็นมาตรฐานสูงกว่ายุโรปอเมริกาแล้วเราเป็นต้นแบบ อันเนี้ย ทีนี้เป็นต้นแบบอย่างไรเสียนี้ดีอย่างไรก็ไปดูในรายละเอียดนะท่านก็เข้าดูในรายละเอียดแต่ว่า ท่านต้องเข้าใจ concept นี้เห็นภาพนี้ให้ได้ก่อน ว่าประเทศไทยมีเส้นทางเดิน เส้นทางเดินของตัวประเทศไทยก็เป็นลิขิตของพระอริยสงฆ์ลิขิตไว้แล้ว1ถึง9ก็ตรงมาตลอดเพราะฉะนั้น10ก็จะต้องตรงทีนี้10มันยังไม่ได้เกิดไง ยังไม่ได้สตาร์ทเลย ยังไม่ได้สตาร์ทยุคสมัยเลยให้เป็นไปตามสิ่งใหม่จะต้องติดตั้งของใหม่ตามชื่อยุคสกาวิไลใหม่เยี่ยมอ่องใหม่แวววาว ใหม่สุขสกาวิไลแล้วจึงจะศรีวิไล ต้องใหม่ไป10ปีติดตั้งของใหม่ไป10ปี ของใหม่ที่ติดตั้งไป10ปีมันก็จะเป็นรากฐานแล้วสร้างผลประโยชน์ สร้างความแข็งแกร่งอลังการยิ่งใหญ่10ปีก็จะเกิดเป็นยุคศรีวิไลเต็มสมบูรณ์แบบนั่นเองเพราะฉะนั้นก่อนจะศรีวิไลต้องสกาวิไลก่อนทีนี้เรากำลังจะเริ่ม ต้นช่วงสกาวิไล10ปีนี่แหละครับอันนี้แหละครับคืองานที่ผมมา ประกาศ เปิดตัววันวิสาขบูชา เป็นวันที่ มีสิ่งใหม่เกิดขึ้นนะ ก็คือ ไอ้มาตรฐานเสียเนี่ยเกิดขึ้นนะ ก็เหมือนกับ พระพุทธเจ้าประกาศ สี่ ทุกสมุทัยนิโรธมรรคเหมือนกันนะแต่ผมก็มาประกาศสี่เหมือนกัน นะ แต่สี่นี้เป็นสี่ มาตรฐาน สูงยุโรปอเมริกามาตรฐาน อันที่หนึ่งมาตรฐานการปกครองประชาชนปกครองตนเองเป็นประชาธิปไตยชั้นสูง อันที่สองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัย เป็นประชาชนที่มีคุณภาพเป็นโสดาบันธิปไตย ไม่ใช่ประชาชนธรรมดาเป็นโสดาบันธิปไตยนะ อันที่สามเป็นระบบการค้าขายแบบใหม่ ที่ไม่ใช่ทุนนิยม ไม่ใช่ทุนนิยมนะเป็นทุนสมมาตร ดีกว่ารัฐสวัสดิการอีกทุนสมมาตรนะดีอย่างไรไปดูรายละเอียด ส่วนที่สี่เป็นพุทธนิกายคอสมิกเป็นจิตวิญญาณใหม่ เป็นวิถีพุทธแบบใหม่ที่นำมาใช้กับมนุษยชาติ พุทธ นิกายคอสมิก เสียเนี่ยเป็นสี่มาตรฐานใหม่ อันแรกการปกครองอันที่สองเป็นตัวมนุษย์คุณค่าของความเป็นมนุษย์อันที่สามระบบการค้าใหม่ที่ไม่ใช่ทุนนิยมอันที่สี่จิตวิญญาณใหม่ เน้นเวลาทุกคนมีเวลาเดือนปีหนึ่งหยุด2 เดือน แล้วก็มีเวลาไปดูแลตัวเอง ดูแลคนในครอบครัวดูแลสิ่งแวดล้อมโลก ทุกคนต้องมีเวลาสละเวลาเสียเนี่ย อันนี้คือมาตรฐานใหม่ของชีวิตของมนุษย์ นะเพราะนั้นไปเรียนรู้กันข้างในแต่ตอนนี้มาแจ้งให้ทราบว่า สี่มาตรฐานนี้ก็เหมือนกับพระพุทธเจ้าประกาศ ทุกสมุทัยนิโรธมรรคนั่นเองที่นี่ก็มีสี่อันเนี้ย นะเราทั้งสี่อันเนี้ยเป็นมรรคแล้วเป็นมรรคแล้วหมายว่า เห็นแจ้งเห็นทะลุแล้ว สูตรของการใช้มรรคแปดก็คือ จงทำมรรคหนึ่งให้แจ้งจงทำมรรคหนึ่งให้แจ้งมรรคเดียวนะ นอกนั้นมรรคทั้งเจ็ดจะตามมารับใช้เองนี่คือสูตร เพราะฉะนั้นจงทำมรรคหนึ่งให้แจ้งกัน ผมได้ทำให้แจ้งแล้ว อยู่ในงานของผมนั่นเอง ท่านเข้าเรียนรู้ท่านก็จะเกิดปัญญาระดับโสดาบันธิปไตยนั่นเอง นะ เมื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยแล้วเนี่ย ท่านก็จะ แสดงออกละแสดงออก action นะตาม ผมจะนั่งนี้ ข้างหลังเป็น สนามกีฬา สวนสาธารณะ ท่านได้เห็นแล้วว่า ว้าว เสียงดัง <laughs> ต้องย้ายที่ เสียงดังไปหน่อย ตกลงท่านได้เห็น ทางเดินใหม่อีกทางหนึ่งนะที่ ไม่ใช่เส้นทางที่เราเดินกัน มาตลอดยาวนาน กับ รัฐธรรมนูญ 20 ฉบับ หรือเราเดินตามรัฐธรรมนูญ 20 ฉบับกันมานะฮะ บัดนี้มันถึงเวลาที่จะต้อง ยุติใช้คำว่ายุติเลยนะไม่เดินตามไม่ใช้ ไม่อาศัยรัฐธรรมนูญอีกแล้วนะเพราะรัฐธรรมนูญที่เราใช้เป็นรัฐธรรมนูญที่ผิด รัฐธรรมนูญมี2แบบแบบถูกกับแบบผิดนะฮะ แบบถูกก็คือเป็นรัฐธรรมนูญประชาธิปไตย แบบผิดก็คือเป็นรัฐธรรมนูญของเผด็จการ และประเทศไทยใช้รัฐธรรมนูญแบบเผด็จการมาถึง90 ปีเข้าใจยังประชาชน แล้วจึงเป็นประเทศไทยตัวปลอมอ่ะเป็นประเทศไทยปลอม เหตุที่ปลอมเพราะว่า เขาสร้างประชาธิปไตยไม่สำเร็จ สร้างไม่เป็นสร้างไม่สำเร็จ เขาเลยสร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยหลอกเราที่ถนนราชดำเนินนั่นคือของหลอกเป็นสิ่งจัญไร ที่นี่ระเบิดทิ้งฮะอย่างแน่นอนท่านจะได้เห็นกับตาของท่าน นะเพราะมันเป็นสิ่งที่ผิดเป็นสิ่งจัญไร ประโยคที่ผมพูดเนี่ยไม่ผิดและไม่ใช่เป็นความรุนแรงไม่ใช่ความบ้าบอ นะ ไม่ใช่พวก hardcore อะไรไม่ใช่ ที่นี่มีแต่ปัญญานั่นเองก็จะยกระดับประชาชนเป็นโสดาบันธิปไตยนะครับ คือตอนนี้ให้ท่านคิดอย่างนี้ ท่านเหมือนกับ สิงโตติดบ่วง นายพราน ติดกับดักตัวเอง นะ กับดักที่ตัวเอง ก็เหมือนเราตอนนี้มีเลือกตั้งแล้วก็ยังไปไหนไม่ได้ติดกันนะก็เหมือนกับสิงโตติดบ่วง ติดบ่วงเสร็จแล้วก็มีหนูตัวหนึ่งก็คือผมเองเป็นหนูตัวหนึ่ง มาชี้ทาง บอกเดี๋ยวจะพาออกเองจะพาไปเจอทุ่งหญ้าใหญ่ นั่นนะคืองานของผมนะ เป็นคนคนเดียว ที่มา เสนอนะฮะ ทางเดินใหม่ อัน งดงามสวยงามและเป็นเส้นทางที่ถูกต้อง ที่ประเทศไทยต้องเดิน นั่นคือ เส้นทางอริยะและประเสริฐของพระพุทธโฆษาจารย์ลำไย กับพระ คือเราเดินตามเส้นทางของพระพุทธโฆษาจารย์ลำไยอ่ะเมื่อถึงรัชกาลที่10ต้องติดตั้งของใหม่หมดเป็นมาตรฐานใหม่ก็คือสี่วิหลักที่ผมจะประกาศนี่แหละ เหมือนกับศาสนาพุทธประกาศ ทุกสมุทัยนิโรธมรรคที่นี่ก็จะประกาศ ปรัชญาชั้นสูง ประชนมนุษย์ทองคำวินัย การค้าทุนสมมาตร พุทธนิกายคอสมิกอันเนี้ย มันจะทำให้ระบบ การปกครองหรือการค้าการขายวิถีชีวิตมันปรับใหม่ยกระดับอัปเดตเป็นอีกระดับหนึ่งเลยเนี่ยอันเนี้ย คือสิ่งใหม่ที่ผมมาประกาศในวันวิสาขบูชาเพื่อจะ ส่งไปยังวันอาสาฬหบูชา นะ เพราะวันวิสาขบูชาเป็นวันเกิดไง เกิดสิ่งใหม่ก็วันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานเนี่ยเพราะ ที่ให้ที่นี่ก็ให้กำเนิดใหม่ สี่พิหลักเนี่ย เสร็จแล้ว ใช้เวลาเดือนครึ่งก็จะถึงอาสาฬหบูชาซึ่งมันควรจะเกิดแก้วสามประการ อาสาฬหบูชาก็คือการเกิดรัตนตรัย มีแก้วสามประการ ที่นี่ก็ควรจะเกิดแก้วสามประการของ การปกครองแบบใหม่ นะครับ แก้วประการที่หนึ่ง ก็คือมีผู้มาประกาศ คือตัวผมเป็นผู้มาประกาศ นะ แก้วที่สองนะ รัตนตรัยที่สองก็คือ มีหลักก็คือสี่พิหลักเนี่ย หลักก็คือเหมือนพระธรรม นะพระพุทธก็คือพระพุทธเจ้ามาประกาศอันนี้ก็เหมือนกันมีผู้มาประกาศนะคือตัวผม ทำหน้าที่ประกาศเพราะเป็นโสดาบันธิปไตยไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้านะเป็นโสดาบันแค่โสดาบัน ก็ประกาศได้เพราะเราจะ ใช้การปกครองนะครับ ก็จะต้องมีโสดาบันธิปไตยคนหนึ่งมาประกาศ ก็ ตรงตาม รัตนตรัยสามนะอันหนึ่งต้องมีผู้ประกาศก็มีแล้วเนี่ยผมมาประกาศนี่แหละประกาศเป็นผู้ประกาศ ทางเดินใหม่ที่ชาติไทยจะเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ผมมาประกาศ สอง หลักมีมาตรฐานก็คือสี่พิหลักเนี่ยท่านต้องไปเรียนรู้ว่าสี่พิหลักคืออะไรทำยังไงปฏิบัติยังไง ก็คือเหมือนพระธรรม ต่อไปพระสงฆ์ก็คือ มีตัวตนมีคนก็คือท่านทั้งหลายเนี่ย ทุกคน เป็นสมาชิก สมาชิกพรรคสมุดทะเบียนบ้านอ่ะ เป็นสมาชิกพรรคสมุดทะเบียนบ้านนะทุกคนที่มีชื่ออยู่ในสมุดทะเบียนบ้าน ก็ประกาศตัวประกาศตนเสียเหมือนทำพิธีอ่ะ อย่างสงฆ์ก็ต้องทำพิธีบวชใช่ไหมก็จึงได้เป็นสงฆ์ไงก็เป็นรัฐบาลที่3ไง ส่วนประชาชนทั่วไปก็ทำพิธีเหมือนกัน พิธีบวชเหมือนกัน บวชแต่บวชเพื่อจะเป็นโสดาบันทิปไตยไม่ได้บวชเป็นพระ <laughs> บวชเป็นผู้ปกครองตนเองอ่ะบวชเพื่อจะเป็นผู้ปกครองเพราะต้องทำพิธี โดยที่ทุกบ้านทุกครอบครัวมีสมุดทะเบียนบ้านก็สมุดทะเบียนบ้านมาวางที่โต๊ะกลางแจ้งวางนะแล้วก็สาบานตนต่อแผ่นดิน ว่าจะตอบแทนคุณแผ่นดินด้วยการประกาศจุดยืน3จุดยืน จุดยืนที่1ก็คือ ประกาศเป็นสมาชิก ของสมุดทะเบียนบ้าน ที่จะใช้4พิหลัก ใช้4พิหลักเป็นมาตรฐานเนี่ยก็คือพระธรรม นะประกาศใช้จุดยืนนี้อันที่2จุดยืน2คือสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัย หมายว่าลงไม้ลงมือเลยสมัครเลยเพื่อจะเป็น รัฐบาลไปตลอดกาลคือเป็นประมุขฝ่ายปกครอง เป็นประมุขฝ่ายปกครองนะฮะเป็นรัฐบาลตลอดกาลประมุขนี่คือเป็นตลอดไงเป็นรัฐบาลคือรัฐบาลตลอดกาลไม่ต้องเลือกทุกๆ4 ปีจบยุคไม่มีคณะรัฐบาลต่อไป ไอ้ตรงนี้ตรงที่ท่านสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยเนี่ย มันไม่มีคณะรัฐบาลในโลกนี้จะหมดคณะรัฐบาลไปเหมือนหมดยุคกษัตริย์ กษัตริย์หายไปอย่างรวดเร็วยุคหนึ่งก็เหมือนกันพวกคณะรัฐบาลของโลกเนี่ยที่อยู่ขณะนี้เป็นอยู่ขณะนี้ ก็จะหายไปอย่างรวดเร็วเหมือนกัน เพราะประชาชนทั้งโลกจะตื่นเหมือนอย่างคนไทยตื่น ตื่นแล้วก็เอ้ยไม่ต้องใช้รัฐบาลละเราปกครองประเทศเองได้ด้วยตัวเองตามเลียนแบบคนไทยเงี้ยนั่นแหละเป็นแบบนั้น นะเพราะนั้น จุดยืนที่3เนี่ยคืออันนี้ สมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยเพื่อได้ทุนสำรองคนละ6 ล้านถึง20 ล้านแล้วก็เป็นประมุขฝ่ายปกครอง ท่านจะมีทุนสำรองคนละ6 ล้านถึง20 ล้านนั่นหมายว่าประชาชนจะสร้างเม็ดเงินให้กับประเทศไทย คนละ20 ล้านนะ แล้วไปคูณ50 ล้านคนจะเป็นเท่าไหร่ นะแล้วเราไปรวมกับ อีก3ชาติที่จะต้องรวมเป็น ไทยมหารัฐเป็นรัฐใหญ่ตามลิขิตของประเทศเขามีลิขิตอยู่แล้วไงเราต้องรวมไทยลาวเขมรพม่า รวมแล้วก็จะได้ประชากรสมมติ100 ล้าน100 ล้านคนละ20 ล้าน คูณ100 ล้าน มันก็เป็นเท่าไหร่เติมศูนย์เข้าไป นะฮะ ก็เป็น พันล้านใช่ไหม2,000 ล้าน20 คูณ50 ล้านคนก็เป็นพันล้านอ่ะ ถ้าคูณ100ล่ะก็เป็น 2,000 ล้านเป็น 2,000 ล้าน 2,000 ล้านล้านนะไม่ใช่ล้านเดียว 2,000 ล้านล้านบาท มูลค่าเงิน 2,000 ล้านล้านบาท คนไทยคือประชาชนเป็นผู้สร้าง ไม่ใช่รัฐบาลสร้าง เห็นภาพไหมครับเห็นภาพนี้ไหมครับ เงิน 2,000 ล้านล้านบาท คนไทยประชาชนคนไทยกับลาวเขมรพม่าร่วมกัน เป็น100 ล้าน100 ล้านชีวิต100 ล้านคนเนี่ย มีทุนสำรองคนละ20 ล้านบาท ท่านเอา20 ล้านคูณ100 ล้านคน นะมันก็จะเป็น 2,000 ล้านล้านบาท 2,000 ล้านล้านบาทเงินจำนวน 2,000 ล้านล้านบาท เป็นเงินที่ประชาชนสร้างขึ้นมา แต่ว่าสร้างขึ้นมาจากอะไร จากการเป็นมนุษย์ทองคำวินัย40 ปี บวกกับ ระบบการค้าใหม่ที่เป็นการค้าแบบเศรษฐีพุทธ ใช้สูตรอุอากาสะสูตรเศรษฐีพุทธมาบวกกับมนุษย์ทองคำวินัย ก็จะเกิดเป็น ecosystem ระบบการค้าใหม่ของเขาเองของประเทศไทยเองซึ่งมันจะสร้าง wealth ขึ้นมาให้กับตัวประเทศ ก็กลายเป็น wealth ที่มีความมั่งคั่งมูลค่ามันจะสูงกว่าที่ท่านได้มาคนละ20 ล้าน เพราะท่านมีเวลาตั้ง40 ปี ท่านได้ wealth มาท่านได้มูลค่ามา20 ล้าน มีเวลา40 ปีที่ท่านจะทำให้ ไอ้มูลค่า20 ล้านให้มัน มั่งคั่งเติบโตขึ้นด้วยระบบการค้ากับวินัยของท่าน มันทำให้ เวลที่เกิดขึ้นเนี่ยมีมูลค่ามากกว่า20 ล้านเนี่ย เชื่อว่า40 ล้านเอางี้เป็น40 ล้าน เพราะนั้นท่านก็จะมีคืนหรือ back เป็นตัว back อะ back ไป20 ล้าน กำไรอีกเท่าตัวเป็น20 ล้านเป็น40 ล้านอะ back ไปซะ20 ล้าน อีก20 ล้าน20 ล้านก็เป็นเหมือนกำไรอ่ะ4 ปี4 ปีนั่นมูลค่ามันก็เพิ่มขึ้นมา เพื่อความมั่งคั่งสร้าง wealth ให้กับตัวตนและประเทศอย่างมากมายมหาศาล ไม่ทราบว่าท่านฟังรู้เรื่องกันไหมที่ผมอธิบายเนี่ย ถ้าชาวบ้านก็คงไม่รู้เรื่องนึกภาพไม่ออกแต่ถ้าเป็นคนที่เรียนสูง เห็นภาพนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่เรียนสูงช่วยบอก ต่อ ช่วยบอกกันต่อว่าเฮ้ย มันมีมาตรฐานใหม่มาแล้วนะเนี่ย มันเป็นมาตรฐานที่ไม่มีในพรรคการเมือง ไม่มีในคณะรัฐบาลใดทั้งสิ้น มีเฉพาะโสดาบันธิปไตยนั่นเองที่จะมีสิ่งเหล่านี้ แล้วก็มาประกาศแล้ว เดินทางใหม่เส้นทางใหม่ เพราะฉะนั้นคนไทยทั้งหลายจะต้องทิ้งเส้นทาง ที่เราใช้อาศัยอยู่เส้นทางตามลิขิตของรัฐธรรมนูญนะ มา20ฉบับแล้วเราไม่เอาละไม่ได้เรื่องเลยมีมาตั้ง20ฉบับโอ้โห ไม่ต้องละไม่ต้องอาศัยรัฐธรรมนูญอีกละ ไปอาศัยลิขิตของพระอริยสงฆ์เจ้าในสมัยป่ายุคศรีอยุธยา เพราะมีฉบับเดียว มีแผ่นเดียว <laughs> แล้วตรงมาตลอด ก็ไม่มีกรุงศรีอยุธยาจริงๆ แล้วก็มีผู้สร้างเมืองใหม่จริงๆสร้างเมืองใหม่จริงๆที่มีฐานะเท่าเทียมกับ อยุธยาคือเป็นเมืองราชธานีอ่ะเป็นเมืองที่ต้องค้าขายกันอ่ะ ก็เป็นกรุงธนอ่ะ กรุงธนก็เริ่มค้าขายมาก็เจริญงอกงามมาเรื่อย พอค้าขายตั้งตัวได้ก็จะมีกษัตริย์ไปถึง10รัชกาล แล้วก็มีจริงๆแล้วก็แต่รัชกาลก็ตรงตามที่ พระอริยสงฆ์เจ้าลิขิตไว้อะ ดังนั้นเมื่อ1 ถึง 9ตรงดังนั้น10ก็ต้องตรงดีครับตอนนี้เราอยู่ยุคการที่10แล้ว แล้วจะต้องเกิดแล้วไอ้ที่ไม่ได้เกิดมาตั้งแต่ร10ครองราชย์ก็เพราะว่าประเทศมันอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญไงรัฐธรรมนูญมันนำอยู่ประชาชนเดินไปตามลิขิตของนั้นอ่ะ ประชาชนเดินไปตามลิขิตอ่ะ รัฐธรรมนูญว่าไงก็ทำงั้นรัฐธรรมนูญบอกไปเลือกตั้งท่านก็ไปเลือกตั้งเขาบอกให้รับรัฐธรรมนูญท่านก็รับ แล้วมันมีเผด็จการมามีทหารมาจัดการอ่ะมันก็ต้อง ให้พวกนี้มันหมดสิทธิ์ สิ้นสุดจบยุคของมันไปมันก็ได้จบยุคไปแล้วนะยุคทหาร ครองเมืองก็จบไปแล้ว เป็นธรรมดานะครับมาอยู่ตรง สวนสาธารณะริมถนนก็จะมีเสียงรถดังนี้แหละ ตกลงท่านเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าการที่เราเลือก อยู่ บนเส้นทางของ การลิขิต ของรัฐธรรมนูญเนี่ยมา20ฉบับเนี่ยประชาชนไม่ได้อะไรเลย นะ ถึงเลือกตั้งไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร หนี้ครัวเรือนท่านอยู่เหมือนเดิมเคยจนไงก็จนเหมือนเดิม ชักหน้าไปถึงหลังก็เหมือนเดิม ฐานะอยู่ไงก็อยู่เหมือนเดิมไอ้สี่อันนี้ท่านไม่เปลี่ยน แต่ถ้าท่านเลือก มาอยู่เส้นทางลิขิตของ พระ ปลายยุ่งศรีอยุธยาคือพระพุทธโฆษาจารย์ ลำไยเนี่ยนะ ลิขิตไว้ตั้งแต่ปลายยุ่งศรีอยุธยา เมื่อถึงรัชกาล10แล้วต้องติดตั้งของใหม่เนี่ยท่านตัดสินใจติดตั้งของใหม่ที่4พิหลัก ที่ผมอธิบายเนี่ย4พิหลักติดตั้ง4เนี่ยเข้าไปปุ๊บเนี่ย ประกาศต่อเวทีโลกเนี่ยนั่นแหละฐานะท่านเปลี่ยนหมดเลย นะ อันนี้ครัวเรือนท่านก็จะหายไป นะ เงินที่ไม่หมุนไม่พอก็จะมีเยอะแยะมากมายเพราะมีทุนสำรองตั้งโอ้โห6 ล้าน20 ล้าน ฐานะท่านเปลี่ยนแล้วไม่ใช่คนจนละเป็นฐานะใหม่เลย เอาละครับท่านเห็นภาพใหม่แล้วนะ ก็เชิญเขาเรียนรู้ไอ้ กฎเกณฑ์ใหม่เหล่านี้ กฎเกณฑ์ใหม่เหล่านี้ก็เชิญเขาเรียนรู้ ทำความเข้าใจใหม่ว่า มันมี ลิขิต ของชาติอยู่แล้วนะ แต่เรามองไม่เห็นมองไม่เป็นและไม่เข้าใจ ส่วนมากเราจะไปเต้นตามสื่อที่โฆษณาซึ่งเป็นลิขิตของรัฐธรรมนูญนะ เราก็เลยไปเต้นกันตรงนั้น แล้วก็ไปติดกับดักของตัวเอง เขียนกฎหมายที่ยุ่งยากยุ่งเหยิงเลือกตั้งเสร็จแล้วก็ไม่จบ เพราะมันไปเขียนซะ ยุ่งเหยิงเองทั้งที่ตามหลักวิชานะ พระมหากษัตริย์ต้องทำหน้าที่แต่งตั้งนายกใครได้เสียงข้างมากก็ตั้งไปก็จบ ถ้าเห็นว่าข้างมากมันมีปัญหาก็ไปตั้งเสียงข้างน้อยได้เป็นสิทธิ์ของกษัตริย์ แล้วถ้าเกิดพบว่าทั้งเสียงข้างมากข้างน้อยคะแนนได้เยอะทั้งข้างมากข้างน้อย ก็ไม่ตั้งทั้งสองอันก็ไปตั้งคนนอกก็เป็นสิทธิ์ขาดของกษัตริย์คือกษัตริย์มีหน้าที่ แต่งตั้งนายกเพื่อจะถอดถอนเพราะว่านายกมีเป็นฝ่ายบริหารไปเล่นเกมการเมืองไงพอไปเล่นแล้วจะพาประเทศเข้าสู่สงครามกลางเมือง กษัตริย์ก็ต้องไปตัด ทำหน้าที่เป็นเบรกเกอร์ของรัฐ ก็เหมือนบ้านเนี่ยทุกบ้านต้องมีเบรกเกอร์ไม่มีเบรกเกอร์ คุณก็ไม่ชอบ ลองเอาเบรกเกอร์ของบ้านไหนออกเลยไม่มีใครพอใจนั่นนะอันเดียวกันนะคุณ แล้วถ้าคุณ เนี่ยนะที่เราเลือกตั้งกันเนี่ยแล้วกษัตริย์ไม่ได้แต่งตั้งเนี่ยก็เหมือนกับไม่มีเบรกเกอร์ ประเทศก็จะเริ่มเข้าสู่ร้อนนี่ไงไฟฟ้าเริ่มช็อตแล้วเริ่มร้อนแล้ว เริ่มมีข้างนั้นข้างนี้ความร้อนจะเริ่มเกิดแล้วเหมือนไฟมันเริ่มช็อตอ่ะ พอไฟช็อตบ้านมันร้อนเนี่ยเสร็จไฟลุกไหม้ เพราะไม่มีตัวตัดไง ไม่มีตัวจบเกม เพราะนั้นก็จึงต้องให้กษัตริย์นี้เป็นผู้แต่งตั้งแล้วก็ปิดสวิตช์เวลามันร้อนตัดเองทำหน้าที่เบรกเกอร์ตัดเลย นั่นหน้าที่ของกษัตริย์ที่เป็นประเทศ kingdom กษัตริย์ต้องทำหน้าที่อย่างนี้ นะ เอาละคงเข้าใจแล้วล่ะที่เหลือไปเรียนรู้ต่อไปเพื่อจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นขอเชิญเรียนรู้เส้นทางอริยะและประเสริฐ นะ ของประเทศไทยนะเส้นทางอริยะและประเสริฐของประเทศไทยที่ประชนมั่งคั่ง สมบูรณ์เลยเป็นตัวรัฐบาลตลอดกาลเลย เขาลิขิตไว้แล้วนะขอเชิญเขาเรียนรู้นะในงาน ของแอดธรรมาธิปไตยเพื่อท่านจะได้เป็นโสดาบันธิปไตยทั้งประเทศขอเชิญครับ ผมแอดยินดีต้อนรับทุกท่านสวัสดีครับ